ค่ะ
ข้ารู้ว่าท่านทำได้
ค่ะสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะคะ ก็ตอนนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมอยู่ในห้องประชุมของเราแล้ว 55 ท่านนะคะ ก็ถ้าอาจารย์เข้ามาแล้วนะคะ รบกวนอาจารย์พิมพ์ชื่อนามสกุลโรงเรียนของอาจารย์ในช่องแชทนะคะ แล้วเดี๋ยวพอตอนท้ายการประชุมนะคะ ก็จะมีการให้อาจารย์ลงทะเบียนอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อตอบแบบประเมินความพึงพอใจนะคะ แล้วก็ชื่อในลิงก์เนี่ยค่ะ ก็จะนำไป ออกเกียรติบัตรให้กับอาจารย์และในการเข้าร่วมประชุมในวันนี้นะคะ แล้วก็จะส่งตามให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ
จีจีเช็คเช็คเช็คลิงก์ที่พี่แชร์ไปหน่อย
ตอนนี้ท่านสน. ที่อยู่ในห้องประชุมของเราก็จะมีท่านสน.
ได้ยินไหม ยกโน้ตบุ๊กมาด้วยสิมันขัดข้องนิดนึง
ภัทรพรน้อยกอนะคะ แล้วก็
เออลองเช็คให้พี่หน่อยเพราะว่าพี่แชร์
ท่านสน.
เพราะว่าพี่แชร์
อมรรัตน์แก้วมาลานะคะ
hotspot
เรียกชื่อเล่นกันซะเคยตัวค่ะ
มันก็เลย มันก็เลย
ท่านสน.
จะดูไม่ได้ไง
กำลังจะ stream YouTube
<laughs> เพราะว่าตอนนี้มันใช้เน็ตอยู่
ขึ้น YouTube ให้กับพวกเรานะคะ
เออ
ถ้าเกิดสมมุติว่าห้องประชุมตรงนี้เนี่ยเต็มนะคะ
พี่อะเอา มาจอด
ก็ทุกท่านก็จะสามารถดูผ่าน YouTube ได้นะคะ ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ยินดีที่ได้พบกับอาจารย์ทุกท่านอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็คงจะมีอีกหลายๆครั้งต่อไปนะคะ ในเรื่องของการดำเนินงานขับเคลื่อนการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษนะคะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยก็ คงจะต้อง ขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะที่ได้ตอบข้อมูลนะคะ ในแบบสำรวจนะคะ เบื้องต้นตรงนี้ข้อมูลตรงนี้เราก็จะเก็บข้อมูลของรายบุคคลของอาจารย์ทุกท่านเนี่ย ไว้เป็นความลับไม่ไปเปิดเผยที่ไหนนะคะ แต่ว่าข้อมูลอันนี้เพื่อที่จะหนึ่งเขตพื้นที่จะได้ทราบว่าตอนนี้ใครอยู่นะปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนอะไรดำรงตำแหน่งอะไรอายุราชการประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เหลืออีกใกล้เกษียณหรือยังนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ มีตำแหน่งอะไรบ้างนะคะ มีอยู่ในระดับวิทยาฐานะไหนนะคะ การศึกษาในจบ ปริญญาตรีเนี่ยเรามีสอนตรงเอกตรงวุฒิกันไหมเนี่ยค่ะ ปริญญาโทมีสาขาอะไรบ้าง ซึ่งปริญญาเอกมีสาขาอะไรบ้างนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นคุณและเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนครูชุมนุม ทางการเรียนรู้ภาษาอังกฤษของเราตรงนี้นะคะ ต่อไปในวันข้างหน้าเพื่อที่เราจะได้มีทราบทรัพยากรซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็พัฒนาและก็ก้าวเดินต่อไปร่วมกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวสน.จะส่งลิงก์เข้าไปทาง LINE กลุ่ม PLC อันนี้เนี่ยตั้ง LINE กลุ่มอันนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือจะใช้ในการติดต่อสื่อสารนะคะของเขตพื้นที่นะคะกับอาจารย์ภาษาอังกฤษทุกท่านนะคะเพื่อที่จะ สามารถใกล้ชิดกันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ ห้องไลน์กลุ่มนี้ จากที่สน.ได้ลองใช้ระบบ LINE Meeting นะคะ กับทางสพฐ.ซึ่งสน.เป็นคณะทำงานในเรื่องของสื่อสารทางไกลสองทางเนี่ยแล้วก็ได้เข้านิเทศอาจารย์โรงเรียนกกพระนะคะท่านใช้ LINE Meeting ในการสอนแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเข้าถึงได้ง่ายกว่าโปรแกรมอื่นนะคะก็เลยคิดว่าในเรื่องของกิจกรรมหนึ่งซึ่งจะมีกิจกรรม PLC ของครูภาษาอังกฤษของเราเนี่ยในระดับเขตพื้นที่เนี่ยก็จะใช้กระบวนการผ่านแอปพลิเคชัน Line Meeting อันนี้นะคะแล้วก็สามารถแชร์หน้าจอใช้คอมพิวเตอร์อะไรได้หมดเลยนะคะก็เดี๋ยวจะชี้แจงให้ทราบในรายละเอียดต่อไปนะคะ ค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบนิดนึงนะคะว่า เข้ามากันครบทุกโรงเรียนแล้วหรือยังนะคะตอนนี้ก็เวลา บ่ายโมง 16 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูในช่องแชทนิดนึงนะคะ จากที่ดูจากชื่อที่อาจารย์ เริ่มนะคะที่เข้ามานะคะที่อาจารย์พิมพ์เข้ามาตอนนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็มีผู้เข้าร่วมประชุมตอนนี้59ท่านนะคะ59ท่านที่อยู่ในห้องประชุมก็ น่าจะเริ่มการประชุมได้เลยนะคะ เดี๋ยวขอ เช็คสัญญาณช่อง YouTube แป๊บหนึ่งนะคะ เริ่มการประชุมได้เลยนะคะ อ๋อได้เลยโอเคขอ เช็ค นะคะ เริ่มการประชุมโอเคค่ะถ้าจะดูผ่าน สัญญาณ YouTube นะคะเชิญอาจารย์ลาวัลย์ค่ะ เห็นอาจารย์ยกมือค่ะ ค่ะ ค่ะก็ ถ้าอย่างนั้น น่าจะเริ่มการประชุมเลยนะคะ สักครู่นะคะ สน.ขออนุญาตแชร์ PowerPoint แป๊บหนึ่ง ค่ะ ตอนนี้อาจารย์เห็น PowerPoint ของสน.เต็มหน้าจอไหมคะ
เต็มค่ะ ชัดเจนแจ๋วเลยค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ นะคะ ก็สน.ต้องขอสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นโอกาสอันดีนะคะ ที่ได้ จัดการประชุมนะคะ ที่จะ เล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วก็ชี้แจงในเรื่องของการขับเคลื่อนการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ตามกรอบมาตรฐานความสามารถทางภาษา CEFR ในระดับเขตพื้นที่นะคะ ประจำปีการศึกษา ประจำปีงบประมาณ ขอโทษค่ะ ปีงบประมาณ 2565 นะคะ ซึ่งเราประชุมวันนี้เนี่ยผ่านระบบ video conference Google Meet นะคะ แล้วก็ได้ stream ขึ้น YouTube ด้วยนะคะ การประชุมในวันนี้นะคะ มีหัวข้อการประชุมดังนี้ค่ะ อันดับแรกเลยเนี่ย ก่อนที่จะชี้แจงในเรื่องของ งานที่จะขับเคลื่อนต่อไปในปีงบประมาณ 2565 เนี่ย ก็คงจะขออนุญาตนำเรียนรายงานผลการดำเนินงานพัฒนาการเรียนการสอนนะคะ ตามกรอบมาตรฐานความสามารถทางภาษา CEFR ระดับเขตพื้นที่เนี่ย ของปีงบประมาณ 2563 และ 2564 ที่ผ่านมาก่อนนะคะ ซึ่งในปีงบประมาณ 2563 เนี่ย เราจะเริ่มตั้งแต่ ปี เดือนตุลา 2562 ถึงตุลา 2564 เนาะ เขตพื้นที่ทำงานเป็นปีงบประมาณนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมที่คาบเกี่ยวต่อเนื่องกันนะคะ ก็เลยจะ มีความเกี่ยวเนื่องนะคะ แล้วหัวข้อที่2ของการประชุมในวันนี้นะคะ ก็คือ สำรวจความต้องการที่ให้อาจารย์ทุกท่านนะคะกรอกข้อมูลมาทางลิงก์นะคะ ของเรานะคะ ว่าจากที่สน.ได้ลงลิงก์ไปให้สำรวจเนี่ยข้อมูลพื้นฐานของครูภาษาอังกฤษในเขตพื้นที่ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็อันดับหัวข้อที่3นะคะ ก็คือแนวทางการขับเคลื่อนในการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษตามกรอบมาตรฐานความสามารถทางภาษา CEFR ในระดับเขตพื้นที่นะคะ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือจะเป็นกิจกรรมการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษนะคะ ต่อไปนะคะ ซึ่งตรงนี้ จะขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นนิดนึงว่าเนื่องจากท่านรอง ผู้อำนวยการรักษาราชการเขตพื้นที่นะคะท่าน อภิเชษฐ์จิมพีสวรรค์นะคะติดภารกิจนะคะก็เลยไม่ได้เข้ามาเปิดประชุมนะคะก็ได้มอบหมายให้ท่านสน.สัมพันธ์นะคะถวิลไทยนะคะได้เป็นอะไรนะคะประธานนะคะสน.สัมพันธ์เป็นหัวหน้ากลุ่มงานหลักสูตร การศึกษาขั้นพื้นฐานและกระบวนการเรียนรู้นะคะเปิดการประชุมซึ่งท่านก็เผอิญผ่าตัดนะคะนอนอยู่ที่เตียงข้างๆนี่แหละเนาะตอนนี้สน.อยู่ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะคะ ก็เฝ้าไข้อยู่ค่ะมาผ่าตัดตั้งแต่ วันเกาะเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันเกาะแล้วก็ผ่าตัดเมื่อวานนี้นะคะก็เลยอาจจะติดขัดนิดนึงนะคะในช่วงถึงขั้นตอนในเรื่องของพิธีเปิดนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็เริ่มกันเลยนะคะทีนี้สน.ก็จะขออนุญาตแนะนำศึกษานิเทศนะคะที่รับผิดชอบกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะคะของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์เนี่ยตอนนี้มีทั้งหมด3ท่านนะคะท่านแรกเลยก็คือตัวสน.เองนะคะสน.เมตตาถวิลไทยนะคะเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะคะที่จะดูแลทั้งหมดทุกภาษานะคะก็มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาต่างประเทศที่2แล้วก็ภาษาจีนนะคะที่อะไรที่เป็นภาษาต่างประเทศภาษาเกาหลีภาษาญี่ปุ่นอะไรเนี่ยเราก็จะดูแลหมดทุกภาษาแต่ในการดำเนินงานครั้งนี้เนี่ยเราขอเริ่มที่สาระภาษาอังกฤษก่อนนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะก็คือสน.สัมพันธ์ถวิลไทยนะคะซึ่งก็ทุกท่านก็คงรู้จักกันดีนะคะแล้วอีกท่านหนึ่งนะคะสน.ภัทรพรน้อยกอนะคะท่าน เป็นศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษนะคะ เป็น PM ภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะท่าน รับราชการอยู่ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครสวรรค์ ประถมศึกษานครสวรรค์ เขต2ค่ะแล้วก็ท่านได้ย้ายมาดำรงตำแหน่ง นะคะ ของเรานะคะแล้วก็ได้เดี๋ยวจะให้ท่านสน.ภัทรพรน้อยกรนะคะแนะนำตัวกับอาจารย์ทุกท่านนะคะเดี๋ยวขออนุญาตหยุดแชร์ PowerPoint แป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะได้ยินเสียงไหมคะท่านอาจารย์ ค่ะสวัส
ได้ยินชัดเจนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ทุกคนนะคะ Good afternoon นะคะยินดีที่ได้รู้จักท่านอาจารย์ทุกท่านนะคะก็ตามที่ท่านสนเมตตาได้แนะนำตัวไปนะคะก็ ปกติก็ทำงานกับท่านสนสัมพันธ์แล้วก็ท่านสนเมตตานี่อยู่ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะคะตั้งแต่สมัยที่มันมีค่ายภาษาอังกฤษในระดับประถมนะคะปัจจุบันก็ได้ย้ายมาทำงานที่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์นะคะก็ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ยินดีที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับท่านอาจารย์ทุกท่านนะคะแล้วก็ยินดีให้ค่ะถ้ามีปัญหาหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนก็ยินดีให้คำปรึกษา คณะคณาจารย์ทุกท่านค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ Nice to meet you ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านสน.ภัทรพรจบการศึกษาปริญญาตรีในส่วนของเอกภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ปริญญาโททางด้านบริหารการศึกษานะคะแล้วก็ปริญญาเอกทางด้านการศึกษานะคะก็อาจจะเรียกสั้นๆว่าท่านสน.เมหรือว่าท่านดร.เมก็ได้นะคะค่ะก็เป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถนะคะของ สำนักงานเขตพื้นที่นะคะของเรานะคะค่ะทีนี้ใน ส่วนของ
หนูมีทำงาน
ค่ะ ในส่วนของ
แล้วป้ามันไปเอา
ตัวสน.เองนะคะก็
เออะไรเดี๋ยวไป ลูกเตะพ่อก่อนนะ
นอกจากจะรู้จัก อะไรนะคะชื่อนามสกุลกันแล้วเนี่ยนะคะก็ก่อนที่จะเริ่มงานเนี่ยสน.ขอ
ได้ ได้ เก็บกล้องพวกทำอย่างนี้ให้
แป๊บหนึ่งนะคะ พอไม่ค่อยได้ใช้ก็จะเริ่มเขาเรียกอะไรไม่คล่องเนาะ <laughs> ไม่คล่องกับการแชร์หน้าจอนะคะ เราจะต้อง ใช้คำว่าแท็บเหรอ ไม่ใช่ พอดี PowerPoint สน.ไม่ขึ้นนะคะอาจารย์มันไม่ขึ้นปุ่มให้แชร์
ลอง สอนอลองใช้แชร์หน้าต่างค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ ใช้แชร์หน้าต่างอ๋อมาแล้วค่ะโอเคขอบคุณมากเลยค่ะค่ะเนาะก็ขออนุญาตแนะนำตัวสน.อีกครั้งหนึ่งเนาะอาจจะรู้จักกันเนาะในส่วนสน.เนี่ยรับผิดชอบงานหลายอย่างนะคะของเขตพื้นที่ก็คือ1เป็นหัวหน้างานประกัน2งานเรียนรวม3งานวิจัยนะคะแล้วก็งานกลุ่มสาระก็ภาษาต่างประเทศนะคะ ออกสน.เมนี่จะให้เป็นหัวหน้างานใน ส่วนของภาษาจีนเลยนะคะรับผิดชอบภาษาจีนโดยตรงนะคะ แล้วก็อาจารย์ทุกท่านก็สามารถติดต่อประสานงานได้เลยนะคะในเรื่องของตัวภาษาจีนนะคะแล้วก็ภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษเนี่ยเราทั้ง3คนช่วยกันทั้ง3คนค่ะนะคะแล้วก็สน.จบปริญญาตรีภาษาอังกฤษนะคะ ที่ สมัยนั้นเป็นวิทยาลัยครูนครสวรรค์นะคะเกียรตินิยมอันดับ2นะคะปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต ของมหาวิทยาลัยนเรศวรภาษาขาภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ปริญญาโทวิจัยและประเมินผลทางการศึกษานะคะแล้วก็ได้ทุน ตอนนั้นเนี่ย ประเทศไทยมีสถาบันภาษาอังกฤษเนาะแล้วก็ ขับเคลื่อนพัฒนาก็เรียกว่าครูแกนนำที่เรียกว่า Master Trainer นะคะของประเทศเนี่ยมีทั้งหมด 50 คนนะคะโดยที่เป็นรุ่นที่1เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น2เฟสก็คือ รุ่นที่1 25 คนแล้วก็รุ่นที่2 25 คนก่อนที่จะมีโครงการของคุณครูมัธยมนะคะก็เป็นรุ่นแรกที่ได้ไปอบรม Applied Linguistics ก็คือภาษาศาสตร์ประยุกต์นะคะก็คือทั้งการจัดการเรียนการสอนทั้งทางด้านทักษะการฟังการพูดการอ่านและก็การเขียนแล้วก็การออกข้อสอบภาษาอังกฤษนะคะอันนี้ก็ได้ diploma มาจากสถาบัน SEAMEO REL นะคะณประเทศสิงคโปร์นะคะแล้วก็ได้ทุนในเรื่องของ Teaching Excellence and Achievement Program นะคะของทุน Fulbright นะคะที่เป็นงานให้กับ นะคะประมาณ2เดือนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็ได้กลับมาเป็นศึกษานิเทศนะคะเริ่มชีวิตการเป็นศึกษานิเทศเนี่ยตั้งแต่ปี 2554 ค่ะณตอนนี้ก็เป็นศึกษานิเทศประมาณ10ปีนะคะก็ครั้งนี้เนี่ยคือตั้งแต่ย้ายมาที่สน.ย้ายมาที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตอนนั้นเป็นเขต42เนาะ ดูแล2จังหวัดมีท่านพี่สน.ทัศนีนะคะเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระนะคะก็เป็นผู้ช่วยงานมาตลอดจนท่านพี่เกษียณไปก็รับผิดชอบงานภาษาอังกฤษมาเรื่อยมานะคะก็ค่อยๆเริ่มดำเนินการนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าครั้งเนี้ยก็จะขออนุญาตใช้ความ รู้ความสามารถที่ทั้งตนเองได้ศึกษาเล่าเรียนมาแล้วก็ทั้งที่ได้ทุนจากรัฐบาลเนี่ยนะคะเอามาช่วยในการที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับคุณครูภาษาอังกฤษของเราทุกคนนะคะที่จะดำเนินการต่อไปนะคะค่ะแล้วอันนี้ ก็ แนะนำตัวนะคะส่วนท่านก็จบปริญญาตรีทางด้านจิตวิทยาและการแนะแนวนะคะแล้วก็ เขาสมัยนั้นจะมีวิชาเอกและวิชาโทวิชาโทก็ภาษาอังกฤษนะคะก็รับผิดชอบภาษาอังกฤษมาจากเขต2ที่ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่สพม.นครสวรรค์เรากันทั้งคู่นะคะก็ย้ายมาพร้อมกันตั้งแต่ปี57นะคะ ค่ะก็แล้วก็ปริญญาโททางด้านบริหารการศึกษานะคะอันนี้ก็อยากก็เลยทำความรู้จักกันแบบเบื้องลึกนิดนึงเนาะค่ะเพื่อที่ เหมือนเป็นการแชร์ประสบการณ์แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะรู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้สน.จะขออนุญาตนำเรียนนะคะรายงานผลการดำเนินงานของการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเนี่ยตามกรอบมาตรฐานความสามารถ CEFR ของเขตพื้นที่เรานะคะสพม.นครสวรรค์เนี่ยตั้งแต่ปีงบประมาณ 63-64 เนี่ยนะคะ ก็คือว่าจากที่นโยบายของกระทรวงเนี่ยได้ประกาศ นโยบาย English Literacy มาเนี่ยตั้งแต่ปี 63 นะคะเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพทางภาษาอังกฤษเนี่ยทั้งระบบเลยให้กับนักเรียนครูผู้บริหารแล้วก็บุคลากรทางการศึกษานะคะก็เราโดยที่จากนโยบายตรงนี้นะคะเขากำหนดเลยว่าทุกคนจะต้องสอบนะคะสอบทดสอบความสามารถทางภาษาเนี่ย CEFR เนี่ยนะคะในและมีความสามารถในมาตรฐานที่แตกต่างกันนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นที่สน.สรุปมาให้จากนโยบายตรงนี้เขาเอากรอบ CEFR มาจับเนาะบอกว่าถ้าที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยก็บอกว่าครูภาษาอังกฤษครูที่ไม่ได้สอนภาษาอังกฤษทุกคนเลยนะจะเป็นครูประถมหรือครูมัธยมเนี่ยนะคะต้อง at least เท่าไหร่คะ A2 ใช่ไหมแต่เราบอกว่าถ้าเป็นคุณครูมัธยมนะคะแล้วเป็นภาษาอังกฤษด้วยเนี่ยครูภาษาอังกฤษเนี่ย at least เขาบอกว่าต้อง B2 ใช่ไหมคะ B2 ของเราเนี่ยเนาะส่วนนักเรียนห้องปกตินะห้องเรียนปกติม.3 เนี่ยต้องบอกว่าต้องได้ที่ A2 ม.6 ต้องได้ B1 ห้องเรียนพิเศษเช่นห้องสองภาษานะคะหรือห้อง smart ต่างๆ MP อย่างของโรงเรียนนครสวรรค์เนี่ย multilingual program เนี่ยเขาบอกม.3 เนี่ยต้องได้ B1 เนาะม.6 เนี่ยก็คือเป็น B2 อันนี้คือนโยบายที่กระทรวงประกาศออกมาโดยเขาบอกว่า ท่านคงจะเห็นอันนี้แล้วล่ะนะก็คือจะทดสอบเนี่ยเขาทดสอบผ่านศูนย์ HCEC เนาะซึ่งถามว่าศูนย์ HCEC เกิดมาจากอะไรคะ เกิดมาจากศูนย์ ELIC ของเรานั่นเองนะคะทุกจังหวัดก็จะมีศูนย์ ELIC เดิมซึ่งระยะที่1ก็คือเป็นโรงเรียนสตรีนครสวรรค์พอศูนย์ HCEC ระยะที่2เนี่ย ในนั้นมีเขตพื้นที่อยู่กี่เขตก็ตั้งเพิ่มนะคะอย่างของเราก็จะแต่ว่าจะตั้งที่ของโรงเรียนมัธยมก็คือใช้ฐานของ ELIC เดิมนะคะก็คืออยู่ที่ลาดยาว โรงเรียนลาดยาววิทยาคมนะคะแล้วก็โรงเรียนท่าตะโกพิทยาคมเพราะฉะนั้นคุณครูทุกท่านเนี่ยนะคะไม่ช้าก็เร็วนะคะตามงบประมาณเนี่ยจะต้องเข้ารับการทดสอบแน่นอนนะคะซึ่งตอนนี้คุณครูภาษาอังกฤษของเราเนี่ยก็เข้าทดสอบไปเยอะแล้วจากที่สน.สำรวจมาเบื้องต้นซึ่งการดูแลศูนย์ HCEC ตรงเนี้ยเบื้องต้นเนี่ยเขา ให้ศึกษานิเทศที่รับผิดชอบภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นผู้ดูแลนะคะแต่ต่อมาก็มี โครงสร้างเปลี่ยนพอโครงสร้างเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยในทั้งตั้งแต่ข้างบนเลยค่ะทั้งอันนี้สน.ขออนุญาตนำเรียนที่มาที่ไปนะคะของกิจกรรมตรงนี้ถามว่าสน.ก็ถามทางข้างบนก็คือทางสปท.ว่าศูนย์ ELIC เรายุบไหมบอกไม่ยุบนะคะไม่ยุบแต่ว่ามีอีกภารกิจหนึ่งที่เรียกว่าศูนย์ HCEC เนี่ยก็คือถามว่าศูนย์นี้มาทำหน้าที่อะไร 1 ศูนย์นี้มาทำหน้าที่ testing ค่ะ ก็คือมาจัดสอบนะคะกับทำหน้าที่จัดอบรม ซึ่งอบรมเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เห็นเป็นรูปธรรมเด่นชัด แต่ว่าเรื่องสอบเนี่ยจะเริ่มเห็นเป็นรูปธรรมเด่นชัดแล้วนะคะ ก็คือจะสอบที่ตอนนี้เขาเก็บครูภาษาอังกฤษไปสอบก่อนนะคะ ค่อยๆไล่เก็บครูสาขาอื่นก็เลยยังไม่ได้สอบนะคะ แล้วก็มีการจัดสอบ DL ก็คือ Digital Literacy ผ่านกระบวนการตรงนี้นะคะ ถามว่าเกณฑ์ CEFR เนี่ยมีผลอะไรกับเราบ้าง เขาบอกว่า1เนี่ยในปี 65 นะคะ อันนี้สพฐเขาวางไว้ว่า 1 เข้าระบบทุกโรงเรียน 2 ใช้เกณฑ์ CEFR เนี่ยสำหรับการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย 3 ใช้เกณฑ์ CEFR เนี่ยในการสำหรับครูในการต่อใบประกอบวิชาชีพและความก้าวหน้านะคะ ซึ่งตอนนี้ออกมาอย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรมก็คือตามหนังสือของกคศเนี่ยก็คือที่ว3นะคะ เรื่องมาตรฐานตำแหน่งและมาตรฐานวิทยาฐานะนะคะ แล้วก็ว9เนี่ยเรื่องของการประเมิน PA ซึ่งเอาไปใช้ถ้าใครอยู่ในระดับ B2 ขึ้นไปเนี่ยสามารถใช้ลดระยะเวลาในการเรียก อะไรนะคะจำนวนปีนะคะในการขอเลื่อน ขอมีและเลื่อนวิทยาฐานะได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตรงนี้อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปสไลด์นี้นิดนึงก็คือว่าจากตรงนี้เนี่ยโครงสร้างเปลี่ยนถ้าท่านอาจารย์ที่เป็นคุณครูภาษาอังกฤษอยู่นานเนี่ยเราจะรู้จักสถาบันภาษาอังกฤษเนาะซึ่งสถาบันภาษาอังกฤษเนี่ยจะดูแลคุณครูภาษาอังกฤษนะคะทั้งหมดของเราเลยนะคะที่ในเรื่องของการพัฒนาการฝึกอบรมนะคะในระดับสพฐนะคะแต่ตอนนี้สถาบันภาษาอังกฤษเนี่ย อะไร under ศูนย์ HCEC ตามโครงสร้างข้างบนเนี่ยเขาเปลี่ยนเพราะฉะนั้นในศูนย์ HCEC ที่เป็น HCEC ระดับสพฐเนี่ยเขาก็จะดูแล 1 สถาบันภาษาอังกฤษ 2 สถาบันภาษาจีนนะคะแล้วก็พวกการเรียนการสอนภาษาอังกฤษด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาก็เลยครอบใหญ่มาเลยสถาบันภาษาอังกฤษเลยก็เหมือนลดบทบาทตัวเองลงแต่ถามว่าศูนย์นี้เนี่ยเขาก็มีหน้าที่หนึ่งก็คือเรื่องการสอบเนาะแล้วก็เรื่องการพัฒนานะคะไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นในตัวของสถาบันภาษาอังกฤษเองก็อาจจะ ลดบทบาทลงไปนะคะแต่เคลื่อนงานผ่านศูนย์ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานก็เลยอาจจะแยกออกมาเป็น2ส่วนนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของการจัดสอบครูภาษาอังกฤษก็ดีหรือครูวิชาอื่นที่จะไปสอบศูนย์ HCEC เนี่ยก็จะไม่ได้อยู่ในภาระงานที่ศึกษานิเทศดูแลละ นะคะก็จะเป็นคนที่ดูแลเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะแต่วันนั้นอาจารย์ท่านไหนที่สอบเนี่ยเราจะไม่มีข้อมูลเลยทำไมสน.ถึงจะต้องไปสอบถามอาจารย์ในลิงก์ก็คือตรงนี้นี่แหละนะคะสน.จะมีข้อมูลในปีงบประมาณ63นะคะรุ่นแรกเลยที่สอบอันนั้นนะสน.มีคะแนนอยู่ของทุกท่านอยู่ในมือทุกคนนะคะ แต่ว่าที่ปีแรกที่สอบนะพอปีที่2ที่ผ่านมาที่ปีงบประมาณที่แล้วเนี่ยสน.จะไม่ทราบเลยว่าใครสอบบ้างนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยจะต้องเกิดการถามนะคะถามทุกท่านเพื่อเป็นข้อมูลในการพัฒนาต่อไปนะคะค่ะอันนี้ก็ อันนี้ก็คือเกณฑ์ที่นำเรียนเนาะว่าในเรื่องของ CEFR เนี่ยมีผลกับเรายังไงแล้ว เขาระบุคุณสมบัติของครูที่สอนภาษาต่างประเทศเนี่ยเนาะก็คืออย่างต้องเป็น B2 up นะคะเป็น B2 up แล้วถ้าเกิดเราเป็น B2 แล้วเนี่ยถามว่าสิทธิประโยชน์ของเราเนี่ยคืออะไรก็คือจากเกณฑ์การขอมีและเลื่อนวิทยาฐานะตามเกณฑ์ใหม่วPA นะคะ ตามหนังสือว4ทับว4ที่มกราคมเนี่ยนะคะก็คือจาก4ปีก็ลดระยะเวลาได้เหลือ3ปีนะคะ ทีนี้ในการดำเนินงานขับเคลื่อนของเขตพื้นที่ที่ผ่านมาเนี่ย เป้าประสงค์อันที่หนึ่งเลยนะคะก็คือเราพัฒนาทั้งระบบก็คือพัฒนาครูผู้เรียนบุคลากรให้มีความเป็นเลิศทางด้านทักษะสื่อสารภาษาอังกฤษแล้วก็ทักษะความรู้ดิจิตอลนะคะก็คือถามว่าทุกวันนี้เข้ามามีผลนะคะอาจารย์สอนหนังสือทุกวันก็ผ่านระบบออนไลน์ใช่ไหมคะเพราะนั้นในทักษะตรงความรู้ดิจิตอลตรงนี้ทุกคนเกิดแน่นอนนะคะเพราะนั้นถ้าเราพัฒนาในสิ่งที่เป็น เขาเรียกสื่อการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีแล้วพอเราเริ่มทำปุ๊บปรากฏว่าโควิดก็เข้ามานะคะอันนี้ก็จากเขียนกันในห้อง